แจ้งเตือนประชาชนภัยรูปแบบใหม่ทางออนไลน์นะครับโดยมิจฉาชีพนั้นแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ขนส่ง โทรศัพท์มาหลอกลวงว่ารถของท่านมีปัญหานะครับให้ท่านแจ้งชื่อนามสกุลหมายเลขทะเบียนรถนะครับและก็จะหลอกให้ท่านติดตั้งแอปพลิเคชันเถื่อนนะครับซึ่งจะเข้ามาควบคุมโทรศัพท์มือถือของท่านและดูดเงินในบัญชีมือถือของท่านนะครับซึ่งพฤติกรรมของมิจฉาชีพก็จะเป็นลักษณะว่าแอบอ้างว่าตัวเองมาจากหน่วยงานรัฐเป็นเจ้าหน้าที่ขนส่งเป็นตำรวจบ้างนะครับหลอกลวงทั้งสิ้นเลย 2ก็คือสร้างเรื่องราวให้ท่านตื่นตระหนกตกใจให้ท่านแจ้งชื่อนามสกุลหรือว่าทะเบียนรถนะครับด้วยความตกใจที่เขาหลอกลวงมาข้อ3คือหลอกลวงให้ท่านกดลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อตรวจสอบข้อมูลทะเบียนรถเพื่อยืนยันข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งเป็นแอปเถื่อนแอปปลอมที่จะ หลอกให้ท่านโหลดและจะเข้ามาควบคุมโทรศัพท์มือถือของท่านทางระบบออนไลน์นะครับจากนั้นก็จะ อ้างว่าหากท่านไม่เข้าไปยืนยันในข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ข้อมูลรถของท่านถูกลบออกจากระบบและไม่สามารถเรียกคืนได้นะครับนี่เป็น พฤติกรรมที่มีการหลอกลวงของมิจฉาชีพนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดสงสัยหรือไม่แน่ใจอะไรให้สอบถามไปโดยตรงกับทางสำนักงานขนส่งในพื้นที่ครับ